นะใครดูคลิปจะว่าไอ้โมมาดู ถามว่าบ้านอบตเทพที่เลี้ยงเป็ดได้อยู่ตรงไหน มาดูมาอยู่บางรายเนี่ย
กี่วันเห็นผล
3 วันจะเขียวขึ้นจะอวบขึ้นใหญ่เลยแบบว่าถูกตาเนี่ยว่างั้นอ่ะผ่านน้ำมาต้องหยุดดูอ่ะเห็นแค่รวงทางนั้นน่ะเนี่ย
ใช่ไหม โอ้
เห็นไหม
ยาวเป็นคืบเลยครับนี่
เป็นคืบอ่ะเห็นกันตาตาเนี่ยมาถูกทางนะมาเจอยาตัวนี้ ยาวขึ้นเม็ดมันเต่งแล้วมันอ้วน
แสดงว่าต้นทุนก็ลดลง
หลายหมื่นเนี่ย20,000 กว่าใช่มั้งเนี่ย
นะ
ครับเห็นไหมเป็นร้อยๆเม็ดนะ
อันนี้ทั้งยาวทั้ง
ใหญ่
มันทำไมสวยขนาดนี้เนี่ยฮะ
ก็มันโดนยาตัวนี้เข้าไปอะสิ ก็ใช้นี้ไอ้นี้อย่างเดียวเลยเนี่ยอะไรเนี่ยไอ้บีออร์แกนิกเนี่ยดูยิ่งแหวกไปมันยิ่งปลื้มใจไหมล่ะเนี่ยมันปลื้มไหมมีตะลวงว่ายาฆ่าแมลงไม่ได้ฉีดแล้วเนี่ย
พ่อ มันยากค่าไม่ได้
แล้วมีไหมล่ะหนอนเนี่ยหนอนบนใบมีไหมล่ะเนี่ยดูที่หนอนบนใบมีไหมอยากจะมาทุกวัน
ไม่มีเลยนะ ทำไมอ่ะ
มันชื่นใจ ครับ
ตอนนั้นคิดว่าแพงหรือถูก
ก็ของลองก็ต้องไม่แพงอะ ไม่เชื่อลอง เพราะยาตัวนี้ไม่ได้คุยโม้ 100% ให้ 100 100 บวก
ครับ
100ก็ได้
<laughs>